ท่านผู้ชม เปิดรายการมาคุยแต่เรื่องเครียด
เรื่องเครียดพักเรื่องเครียดกันบ้างดีกว่าไปเข้าวัดกันดีกว่าค่ะท่านผู้ชมคะเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะคะไปขอพรขอโชคขอลาภท้าวเวสสุวรรณโนความสูง 5 เมตร ที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครกันนะคะและในวันที่ 10 กันยายน 2565 ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะวัดน่วมกานนท์นะคะขอเชิญร่วมงานพิธีเทวาพุทธาภิเษกท้าวเวสสุวรรณโนเศียรท้าวเวสสุวรรณโนและพญาปุริศาสตร์และร่วมพิธีสวดพานยักษ์ใหญ่นะคะมีเกจิดังมากมายเลยค่ะมาร่วมพิธีและผู้ที่ไปร่วมงานเนี่ยก็จะได้รับวัตถุมงคลนะคะเป็นของที่ระลึกจากทางวัดนะคะซึ่งสำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานเนี่ยก็เพื่อร่วมสมทบทุนสร้างวิหารพระนอนพระพุทธชัยมงคลพระนอนองค์ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาครค่ะซึ่งทั้งหมดนี้นะคะสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่จังหวัดสมุทรสาครวัดน่วมกานนท์แต่ว่าตอนนี้เราไปชมกันดีกว่าค่ะ
วันนี้ทางรายการจะพาคุณผู้ชมไปกราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโนความสูง 5 เมตร ที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ตามตำนานท้าวเวสสุวรรณโนท่านเป็นพราหมณ์ผู้ร่ำรวยจากการค้าขาย และท่านยังเป็นผู้ที่ใจบุญคอยบริจาคทาน โดยเหตุผลนี้เองท้าวเวสสุวรรณโนท่านจึงกลายเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่คอยดลบันดาลให้ผู้ที่มากราบไหว้บูชาท่านมีโชคลาภนั่นเองค่ะ ว่ากันว่าท้าวเวสสุวรรณโนนั้นคือพญายักษ์ที่เป็นหัวหน้าของท้าวจตุโลกบาลจึงทำให้มีพลังปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายมีความเชื่อกันว่าผู้ใดที่บูชาท้าวเวสสุวรรณโนจะบังเกิดแต่โชคลาภร่ำรวยเงินทองมีกินมีใช้ไม่ขาดแก้ปีชงเสริมดวงชะตาป้องกันพูดผีวิญญาณต่างๆไม่ให้มาทำอันตรายใดๆกับตนเองและคนในครอบครัวซึ่งในขณะนี้ทางวัดน่วมกานนท์ก็ได้เปิดให้คุณผู้ชมได้มากราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโนกันแล้วนะคะนอกจากจะได้มากราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโนกันแล้วคุณผู้ชมยังได้มากราบขอพรหลวงพ่อหายพระปางเปิดโลกซึ่งท่านมีอายุเก่าแก่กว่า200 ปีได้มากราบขอพรพระพุทธชัยมงคลพระนอนองค์ใหญ่และได้มาร่วมกันสร้างวิหารคลุมพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาครกันนะคะวัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครขอเชิญร่วมพิธีเทวาพุทธาภิเษกท้าวเวสสุวรรณโนเศียรท้าวเวสสุวรรณโนและพญาปุริศาสตร์และร่วมพิธีสวดพานยักษ์ใหญ่มีเกจิดังมากมายร่วมพิธีรับวัตถุมงคลได้ในงานณวัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครในวันเสาร์ที่ 10 กันยายน 2565 ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป วัตถุประสงค์ในการจัดงานเพื่อร่วมสมทบทุนสร้างวิหารพระนอนพระพุทธชัยมงคลพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาครสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 084 982 3519 098 994 9491 ค่ะ
ค่ะแล้วก็ อย่าลืมนะคะในวันที่ 10 กันยายนนี้ค่ะตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะที่วัดน่วมกานนท์นะคะขอเชิญร่วมสวดพิธีพุทธเทวาขออภัยค่ะพิธีเทวาพุทธาภิเษกค่ะท้าวเวสสุวรรณโนนะคะก็ไปร่วมพิธีกันได้สอบถามรายละเอียดได้ที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครค่ะ